สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งอากาศมื้อนี้เด้อค่ะ เป็นสีครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วค่ะ จักสิคือบ่คือ มื้อวานนี่ฝนตก มื้อนี้ก็เป็นสีครึ้มๆค่ะ พู้นน่ะ มืดตึ๊บเทิงเขาอ่ะพี่น้อง มื้อนี้สิไปทางใดกะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้หิ้วตาเด้อค่ะ มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้หิ้วถังค่ะ หิ้วถัง <laughs> หิ้วมาเฮ็ดหยัง <laughs> หิ้วมาเป็นพิธีค่ะพี่น้อง เห็นมันตาฮักนี่ จูลี่ก็หิ้วติดไม้ติดมือมาซื่อๆนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ถือมาให้พี่น้องมีคำเว้าค่ะ ถือมาให้พี่น้องมีความเว้า พี่น้องก็สิได้ถาม เจ้าหิ้วมาหยัง ก็สิว่าอีกล่ะ <laughs> มันมีหยังช่วงนี้ เจ้าคือได้หิ้วถัง ถังเอามาใส่หยัง ก็ให้ได้ว่าเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่ซั้นก็พี่น้องก็สิเอาไปเว้าขวัญเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ย ลาวเข้าป่าลาวถือถังว่าซั่น แม่นลาวเต็มบ่ยายอันนี้ก็สิว่าอีกล่ะ เห็นไม้ล้มบ่ค่ะพี่น้อง ไม้ล้มขวางทาง ไม้ล้มขวางทางมาเป็นระยะระยะอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไม้ก็ได้ ล้มหลายเติบอยู่ดอกค่ะ มื้อนี้สิมาส่องเบิ่งทางนี้เด้อค่ะ มื้อนี้ เป็นจั่งใดแน่ บ่ได้มาส่องเบิ่งโดนเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นทางแยก แยกขึ้นกับแยกลง จูลี่เลือกแยกขึ้นเด้อค่ะ ขึ้นมาทางนี้ เบิ่งดู เป็นจั่งใดแน่ทางนี้ เป็นคือจั่งฮอยเที่ยวทางนี่ล่ะค่ะ แต่จูลี่บ่แน่ใจว่า ทางอีหยังเนาะค่ะเนาะ ทางสัตว์ป่านี่ล่ะค่ะ คิดว่านะ แต่บ่ทันได้เห็น บ่ทันได้เห็นร่องรอยเขาดอก เห็นแต่เป็นทางซื่อๆค่ะ นี่ โอ้เมีย สัวสิมาฮอด พู้นน่ะ Old Man Bears ระยงระยาอยู่ค่ะ โอ้ถ้าเป็นช่วงฮาโลวีนนี่ คือเลยเด้นี่พี่น้อง <laughs> นี่ แต่ว่ามันแห่งบ่แม่นช่วงฮาโลวีน นี่ พู้นน่ะ ห้อยระยาอยู่ค่ะ Old Man Bears พู้น โอ้เมีย เซาเมียจักหน่อยก่อนค่ะ พูดถึงเรื่องทรงเรื่องสัตว์ป่าฮอยทรงฮอยสัตว์ป่า ฮอยเก้งฮอยกวาง มีน้องๆเม่นเข้ามาเล่นนำ <laughs> ไปล่ามาเฮ็ดสิ้นแห้งโลดพี่จุลี่ว่าซั่น <laughs> เว้าเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นเนื้อแห้งเฮ็ดเป็นสิ้นแห้งกินกับข้าวเหนียวร้อนๆโอ้ย เว้ามาก็อยากพ้อโตมันเด้ <laughs> จุลี่พูดถึงเก้งกวางเด้อค่ะเด้อ เบิ่งรอบๆก่อนค่ะ เบิ่งดู เบิ่งภูเขาเบิ่งภูเขา ย้อนแสงบ่บุหันมาทางนี้ พู้นภูเขา หิมะลงมาเคิงเขานี่ล่ะค่ะ หิมะก็ได้ จุลี่บ่แน่ใจว่ามันสิลงมาฮอดบ้านบ่งวดนี่เนาะพี่น้องเนาะ งวดก่อนนั้นลงมาฮอดอยู่ค่ะได้หลายเติบ ถ้ารอลุ้นกันงวดนี้ สิลงมาฮอดบ้านบ่เนาะพี่น้อง พู้นน่ะไม้อีกต้นหนึ่งล้มขวางทางอยู่ ไกลๆพู้นน่ะ เดี๋ยวสิต้อง ได้ส่งข่าวพระเอกเด้นี่ ไม้ล้มหลายเติบอยู่ค่ะ ไม้ก็ได้ สิได้มาตัด ส่งลงเลื่อยแต่ว่าต้นนี้บ่แน่ใจ มันสิเฒ่าโพดบ่บุนี่ โอ้ยสงสัย ส่งลงเลื่อยบ่ได้แล้วต้นนี้ เป็นฟืนก็สิได้บ่บุนี่ ผุแฮงคัก จุลี่เคยถ่ายคลิปก่อนหน้านี้ ถ่ายให้เบิ่งว่าต้นไม้ล้มขวางทาง มี FC เม่นเข้ามาเล่นเพิ่นบอกว่า คันแม่นบ้านเฮาเอาไปตัดฟืน มาเฮ็ดเป็นฟืนนี่อยู่บ้านก็เฮ็ดอยู่เด้อค่ะ พี่จุลี่ก็เอาไปเป็นฟืนอยู่คือกันนั่นล่ะ แต่ต้นนี้คือสิเป็นฟืนบ่คือค่ะนี่ ผุเบิดแล้วค่ะนี่ เบิ่งพู้นน่ะ ไม้ผุแล้วค่ะไม้ผุแล้ว เป็นฟืนคือสิบ่ได้เบิ่งทรงอ่ะ นี่ <laughs> โอ้ สิลุกสิย่างเฒ่าแล้วสิลุกสิเหิน บ่คือหนุ่มๆเด้อพี่น้อง <laughs> ค้างโอค้างโอยอยู่นี่ มารอนี่บ่ค่อยมีหยังปานใดค่ะ ช่วงนี้ ป่าเงียบเทิง บ่ได้ยินฮอดเสียงสัตว์ปงสัตว์ป่าแหมค่ะ เงียบขนาด นั่นก็ไม้ล้มอีกต้นหนึ่งค่ะ นี่ ต้นนี้ก็ไม้ตายคือกัน นี่ก็ไม้ตาย ไม้ตาย นี่ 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 บ่คือ บ่คือค่ะ บ่คือ ต้นนี้ โอ้ ต้นนี้ยอดหักค่ะ ยอดหัก อันนี้ยอดมันดอกค่ะ ต้นมันอยู่พี้ นี่ นี่เด้อค่ะ ต้นมันเนี่ย นี่ นี่ ต้นนี้ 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 นะ ยอดกุดอยู่ค่ะ ยอดกุดอยู่ ต้นอยู่ข้างกันนี่ก็ตายแล้วเด้อค่ะนี่ ต้นอยู่นำกันนี่ นั่นก็ตายแล้ว โอ้ ไม้ตายหลายอยู่ค่ะ ช่วงรอนี่ รอนี่ บ่แม่นช่วงนี้ พุ้นก็อีกต้นหนึ่ง นั่นก็ตายค่ะ นั่นก็ตาย ซุมตายยืนต้นนี่ ถ้าแม่นบ่เฒ่าหลาย ถ้าแม่นบ่ผุหลายนี่ เอาส่งโรงเลื่อยได้อยู่ค่ะ ถ้าแม่นมันผุหลายโพด ถ้าแม่นมันตายแล้วมันผุหลายนี่ก็เอาส่งโรงเลื่อยบ่ได้ สิต้องได้เอาไปเป็นฟืน คิดว่าค่ะ เดี๋ยวจูลี่ต้องไปส่งข่าวพระเอกลาว ให้พระเอกลาวรู้ พุ้นต้นไม้ โอ้ คือตายหลายแท้เนาะบัดนี้ ต้นหมอกต้นไม้ก็ได้ เว้าเรื่องตายตาย ต้นหมอกต้นไม้ตาย พูดถึงความตายจูลี่ก็ <laughs> คิดไปเห็นข่าวอันน้องพรพี่น้อง จูลี่เบิ่งข่าวนั่นหลายจนว่าเก็บเอาไปฝันแหม ฝันว่ามีคนมาติดพันจูลี่ <laughs> ฝันว่ามีคนมาติดพันจูลี่ อันในฝันก็ว่าเจ้าของมีลูกมีผัวแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่ามีคนมาติดพันสองคนพะนะ เบิ่งดูล่ะพี่น้อง เบิ่งหลายจนว่าเก็บเอาไปฝันพุ้นน่ะ จูลี่ก็ได้ ข่าวน้องพรเนาะค่ะเนาะ ข่าวช่างกิจ ข่าวน้องพร <laughs> พูดถึงจูลี่ก็อยากมีแฟนแบบช่างกิจอยู่เด้พี่น้อง จูลี่สิใส่ให้ไปทวงหนี้ค่ะ <laughs> สิใส่ช่างกิจให้ไปทวงหนี้ให้ค่ะพี่น้อง เอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดเป็นลูกหนี้จูลี่นี่มีหนาวเด้อ สิบอกให้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนั้นเด้อพี่น้อง จูลี่เว้าเล่นเว้าหัวเด้อ บ่ได้เอามาล้อเลียนเด้อพี่น้องเด้อ เว้าเล่นเว้าหัวสู่กันฟังซื่อๆ นี่ล่ะ จะเอาไปเก็บเอาไปเป็นดราม่าเด้อค่ะเด้อ โอ้ เบิ่งดู ป่านำหมู่นี่แหม พุ้น โอ้ ต้นหมอกต้นไม้แห้งตายหลายแหม นี่เนาะพี่น้อง พุ้นล่ะ มื้อนี้จูลี่พาพี่น้องเลาะป่าเด้อค่ะ เลาะป่าย่าง ถือว่าย่างออกกำลังกายเนาะ ถือว่ามาเลาะออกกำลังกายกันค่ะ มาเบิ่งปอกเบิ่งป่านำกัน เพราะว่าช่วงนี้เห็ดเหิดก็บ่มี อิหยังก็บ่มีดอกช่วงนี้ บ้านจูลี่เด้อค่ะ บ้านจูลี่ พูดถึงบ้านจูลี่ เห็ดมันวายเบิดแล้วล่ะค่ะ เห็ดก็ได้ บ่มีดอก จูลี่ก็พาพี่น้องออกมาเลาะออกมาย่าง ออกกำลังกาย มาพูดมาคุย ถามข่าวถามคราวกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่ในป่าผู้เดียวค่ะ จูลี่ก็ระวอกระวังแน่อยู่ค่ะ มองหน้ามองหลังแน่อยู่ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้จูลี่ก็ไปพ้ออันมูลสัตว์มา สิงโตภูเขาเนาะพี่น้อง <laughs> น้องแจง FC เม้นเข้ามาเล่น พ้อทองคำติพี่จูลี่ ว่าซั่น <laughs> ทองคำก้อนใหญ่ จูลี่อะเข้าป่าก็เลย แนมหน้าแนมหลังแน่จักหน่อย ย่างผู้เดียวเลาะผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ ซั่นละซั่นละเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ค่ะ ถือถังเปล่าคืนบ้านค่ะมื้อนี้ จั่งที่บอกเด้อค่ะ มื้อนี้ถือถังค่ะ บ่ได้ถือตา ถือถังให้พี่น้องเม้นเข้ามาถาม เจ้าถือมาเฮ็ดหยังถังน่ะ เข้าป่าน่ะ ก็สิว่าอีกล่ะ เม้นเข้ามาถามเด้อค่ะพี่น้อง เม้นเข้ามาเล่นนำกันเด้อค่ะเด้อ คันซั่นก็คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มีหยังบ่ค่ะข้างหลังพี่น้อง แนมซอยกันเด้อค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย